ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงว่าก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนเกิดเหตุเหรอครับ ก็คือพี่ชายโทรมาบอกว่าประสบอุบัติเหตุกำลังจะขับรถมาที่สน.มาตาม มาที่สน.ฉลองกรุง จอดรถอยู่ริมทางก่อนถึงหน้าสน.แล้วก็ลงมาหาพี่ชาย
ก็คือจอดริมถนนเปิดไฟเปิดอะไร
ใช่ครับ
ใช่จะเปิด
เรียบร้อย
ครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เออได้ยินเสียงดังที่ท้ายรถ ก็เลยวิ่งออกไปดูเห็นมีรถเก๋งชนท้ายรถอยู่ครับ
ลักษณะเสียงที่ที่ดังมาคือมันมันดังดังมากไหม
โหดังดังแรงมากเลยครับ
ไม่มีรอยเบรกเลย
ดังมากเลย
อืม
เสียงดังข้างบนตึกยังได้ยินเลย
อืม พอไปดูแล้วมันเกิดมันเห็นอะไรครับ
ไอ้
เออรถรถกระบะเอยรถเก๋ง ฮอนด้าแจ๊สชนท้ายรถอยู่ครับ คาอยู่
ตอนนั้นตอนนั้นคือคนขับยังมีสติไหม
ใช่ครับ
ก็ก็ยังหายใจอยู่แต่คือว่าอ่อน
ยังมีสติ แต่หายใจอ่อน
ใช่ครับ
แต่เขามีอาการมีอะไรยังไงมีพูดมีอะไรไหม
ไม่มีครับสำลัก
ไม่ครับ
ไม่มี
เลือดออก
อืมรถคันอื่นวิ่งมาด้วยไหมหรืออะไรยังไง
มีมีมี
มีมีรถกระบะคันหนึ่งครับ
มีมีกระบะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาเขามากันยังไงเหมือนกันนะครับ
มีกระบะ แล้วกระบะคันนั้น
เขาจอดอยู่ห่างอยู่ที่ว่านั่น
อ๋อจอดอยู่ห่าง
ครับ
แต่ตอนพอเราพอเราวิ่งมาดูก็คือกระบะคันนี้ก็คือถอยออกไปเลย
รีบไปเลย รีบไปเลยครับ
แล้วตัวรถเขาเองเขามีร่องรอยมีอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่สังเกต
เพราะพอดีว่าพวกเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนี้พอดีหมดเลย
มาที่นี่เขาเลยไปไปเปิด
อ๋อ
เปิดประตูช่วยก่อนนะ